เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กันใน Sailforth กันใน อี พี ที่เท่าไหร่ละสิบแล้วนะครับผมก็เดินทางกันมาถึง อี พี ที่สิบแล้วนะครับ ก็ part นี้นะครับผมเราจะไปทำการสำรวจต่อนะฮะผมได้ไปเปิด map มาแล้วสองที่นะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับผม ก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะไปสอง map นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรให้เราทำหรือเปล่านะครับ ป่า แล้วเราก็มาถึงเกาะที่เราจะต้องดูว่ามีภารกิจอะไรให้ไปมั่งนะฮะโอเค รู้สึกว่าตรงนี้ ที่ผม mark ไว้นะฮะจะมีเสาภารกิจอยู่นะครับดีนะ mark ไว้ไม่งั้นนี่ลืมเลยตรงนี้มาดูกันว่ามีอะไรนะฮะ แล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วครับ อยู่ไหนเอ่ย เจ้าหญิงมีอะไรให้ข้ารับใช้หรือ ตามไปฮะ ไปเลยครับ นำไปเลยอ๋อให้ไปยิงปลากระเบนอีกแน่เลย จะถึงแล้วนิดเดียว อือ ยิงข้างยิง โดนไหมเนี่ย โดนไหม เรียบร้อย ล่วงไปแล้วแล้วก็เราก็ไปดึง เอาแร่มา เรียบร้อยครับ ฮ่า ดีมากเลยขอบคุณนะ โอ้โหให้มาซะเยอะเลย อันนี้เนี่ยมันเอาไปขายแลกเป็นไม้ได้นะครับพวกเอ่อพวกไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนต่อเหมือนจะเจอ location ใหม่นะฮะลองไปดูว่ามีอะไรตรงนั้น map ใหม่พุดๆอยู่ตรงนั้นน่ะคืออะไร คืออะไรอ่ะ อุ๊ย อ้าว หอยเหรอ เจอแต่ของแปลกๆมีแมงมุมบินได้แมงมุมยิงได้ เรียบร้อย ถูกทำลายแล้วเรียบร้อยครับนายล่ะไม่รอดแล้วไป ไปซะ กลับบ้าน เออ จบได้แผนที่มาใหม่ตรงไหนนะตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหมถ่ายรูปได้ครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาตั้งกล้องก่อน เรียบร้อย นี่ไงแมงกะพรุนใช่ไหมอ๋อถ่ายรูปแมงกะพรุนหรือเปล่านี่ไงใช่ไหมถ่ายรูปแมงกะพรุน เรียบร้อยที่นี่มีอะไร ไอ้ map ใหม่มาอีกแล้ว map โผล่มาอีกแล้วเหรอ โอ้ไปนู่นเลยได้เวลาบวกแน่เลยตรงนี้ ไงครับ อุ้ยไป ไม่ ไม่ไป อุ้ย อ่ะเดี๋ยวอย่าเบียดอย่าเบียด จะเปลี่ยนทำไมอีกนัดเดียวนัดเดียว อ่าโอเคเรียบร้อยหนึ่งลำฮิวก่อน ตัวนี้ฮิวครับ ฮิวเสร็จแล้วเราก็อ้อมมาตั้งหลักให้ดีตั้งหลักให้ดีแล้วจังหวะนี้ เราก็ ยิงไปไม่ เปิดไม่ไปเบิร์น ไปเรียบร้อยมาครับพี่มาครับพี่ โดนไปหนึ่ง ไม่ไปครับตอนนี้ไม่ไปละ ไม่ไป และ โอ้ไม่ถึงเหรอโอ้โหไม่ถึง ไกลไปตัวนี้ โดนเรียบร้อย หมดลำครับผมที่นี่เป็นประภาคารนะฮะผมได้ทำการมาสำรวจตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาแวะที่ประภาคารนะครับ เพื่อที่จะแลกไอเทมแมะได้ไอเทมมาพอดีเลย เรามาแลกไอเทมก่อนแล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวไม่มีใครอยู่เนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนเวลาปะไป มีคนอยู่หรือเปล่าประภาคารเนี่ย น่าจะมีสินี่ไงอ๋อเขาออกมาตอนคืนพอดีว่ามีของมาแลกนะครับเป็น อะไรอะที่ขูดมะละกอแล้วก็อีกอันหนึ่งกาน้ำ ขอแลกหน่อยครับเป็นกาน้ำ เรียบร้อย แล้วก็มีอะไรอีกไหมแล้วก็มีอ่าหินมาด้วยนี่ เอาไปเลย มาดูว่าเขาใช้ทำอะไรนะฮะ มาแล้ว ตูม เป็นสีเขียว ออกไปช่วยเหรอ ใช่ไหม ได้สิ เดี๋ยวนะแมงกะพรุนตัวนี้อ๋อยิงแมงกะพรุน อย่าแล้วอย่าแล้วอย่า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  จะระเบิดเรือ เรียบร้อยไม่โดนไม่โดน อ่ะ มาขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นขอแม่นแม่น เออปกป้องเรือให้ได้ ปกป้องเรือให้ได้ และปาดนะโอ้ยชน โอ้ ยิงโดนไหมนะเรา เออเอามา เอ้ย ถึงเถอะถึงเถอะ นัดนี้เออโดน หมดป่ะ จบแม่นี้ เรียบร้อย จบแล้วครับ แล้วก็จะให้น้ำยามาให้ไปอัปเกรดซะ โอเคทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับตรงนี้ผมว่าน่าจะไปแบบว่าครบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้บ้างนะครับผม มาเลยครับตรงนี้ มีอะไรให้ทำครับ ตรงนี้ก็เป็นเกาะนะครับตรงนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้จะเป็น ซาก ซากอ่าซากวังนะฮะแล้วก็อันนู้นอันนู้นคืออะไรไม่รู้ไปไหน ไปไหนครับ อุ้ย ปาไปชุดเลย เราก็ใส่ไปชุดเหมือนกันปาไปชุดเหมือนกัน เราก็ไปชุดเป็นชุดเหมือนกันเราก็ไปชุดเหมือนกัน ไปเรียบร้อย อ่าเจอประภาคารอีกแล้ว เออเรามีหินอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาหินสีม่วงมาแลกตรงนี้นะครับ จะดูว่าอ่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำอีกไหมนะ ต้องลองคืนสินะ แล้วก็ปรับไปเป็นตอนคืน ปุ๊บ ร้อยมืดแล้ว มีอะไรให้ทำไหมครับที่นี่ อันสุดท้ายละ สีอะไรครับอันนี้สีม่วง เรียกบอสไปเนี่ย อะไรอ่ะ คือทุกยิง ลำนั้นนะนะ เอาเลยไงเฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชน อ๋อโอเค นึกว่าชน โอ้โห สองลำฮะ ลำเบลเลอร์ใหญ่กว่าเรามั้งน่ะ เออมา ถึงแม้ว่าเราจะลำเล็กกว่าเราก็ไม่ยอมแพ้ครับผม มา อืม ไป ลงไปซะ ลงไปอยู่ก้นก้นสมุทรซะ ไป เรียบร้อยหนึ่งลำครับ ไป เหมือนจะไม่ให้ขโมย อืม จบ โอ้ไม่ให้ขโมยอ่ะ เรียบร้อย ข้างหน้ามีปราสาทแล้วก็มีฐานอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวแวะไปดู เดี๋ยวมีสี่หลักเลยอ่ะตรงนั้น ได้เวลา บึ้มฐาน หนึ่งที่ ที่หนึ่ง หมดไหมยัง เรียบร้อย เปิดมาเป็นของดีไหม กล่อง ในกล่องมีอะไร โอ้ปืน อันนี้มีอะไรให้ทำอ่ะ เยอะมาก มาแล้วครับ เขาคือใคร อ๋อ ลุงหอยยังงั้นเหรอ อ๋อให้มาเกาะนี้เหรอ แล้วก็มาตรงนี้ได้เลย แล้วก็เจอเสาอีกแล้ว ให้ทำอะไรครับอันนี้ แวะหมด แวะอีกแล้วนะ อย่าบอกนะว่า หาเต่า ใช่แน่เลย โอเคครับหาเต่าสามตัวนะครับ เหมือนจะเจอแล้วครับอยู่ไกลๆไกลมากๆอยู่ไกลมากๆกลับบ้านเร็ว โอ้ เรียบร้อยได้แล้วครับเลขหนึ่ง เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อ๋อมีวงบอกอยู่นี่หว่า มีวงบอกครับ ไป ครบ ครบแล้วเต่าสามตัวครับเอามาส่งแล้ว เรียบร้อย ต่อไป อ๋อนี่เหรอ ให้มาหาเนี่ยนะ อ๋อให้มาหาเต่าแล้วไปกลับบ้านเร็ว เต่าสามตัวครับ แล้วก็พาไปส่งเจ้าของ มาแล้วครับ เอาเต่ามาแล้ว นี่ไงครบแล้วอะ อุ้ย โอ้โห โอ้โหปืนใหม่เหรอ ว้าว ทุกคนครับนี่คือปรากฏการณ์ใหม่นะฮะโอ้โหเหมือนเราจะได้ไอเทมใหม่ แล้วก็เหมือนจะมีปืนใหม่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด โอ้มีร้านนี้ด้วยเหรอเนี่ยดีนะเราไม่ได้ขายแบบว่าไข่มุกไปหมดอะไม่งั้นนี่เราไม่มีซื้อ บอกเลยครับเหมือนจะเป็นปืนไหม ขอหน่อยนะครับ ลองอย่างละอันแล้วกัน อย่างละอันอย่างละอัน เท่จัดเลยไม่รู้คืออะไร มันอันนี้มันทำให้อะไรเนี่ยอันเนี้ย แบบว่าทำให้เรือเร็วขึ้นปะโอ้ยดีนะเรายังไม่ได้แบบว่าขายแบบของไปจนหมด โลกนี้เราเก็บไข่มุกเอาไว้ เกือบแล้วแต่ว่าไข่มุกสายฟ้าเนี่ยผมว่าน่าจะต้องไปแลก กับใครสักคน นะมันน่าจะน่าจะหายากอยู่เนี่ย โอ้แต่เนี้ย สำคัญมาก โอ้เกือบเกือบไปดีนะไม่ขายทิ้งซะไข่มุกอะ ไม่คิดว่ามันจะมีแบบอย่างนี้ด้วยนึกว่าเราจะมีแค่ปืนแบบธรรมดานะฮะ ทีนี้รู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาแล้วฮะ แล้วเวลายิงอะ อันนี้กว้างๆนี่คือจากปืนไหนเนี่ย อ๋อก็ยิงแบบว่าเหมือนเดิมแต่ว่า อ๋อมันมีสีสีมันเปลี่ยนครับอันนี้ โอ้โหยิงโคตรไกล อุ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โห skin ปืน โอ้โหนี่รัวมากโหแสบ ยังแสบตาเลยสีสันโอ้โห นึกว่าปืนฉีดน้ำ แต่ก็สวยมากนะปืน ขอหน่อยแล้วกันอย่างละอันเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ มีหอยให้ยิงเพียบ เดี๋ยวขอจัดปืนหน่อยแล้วกันเพราะว่าเราได้เวลาต้องเปลี่ยนยกเปลี่ยนเซตปืนใหม่นะ อ๋อแต่ของชิ้นนี้ต้องเอาไปให้ด็อกเตอร์ซีโซ่นะฮะ เออผมว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆนะฮะ ดูละ แล้วก็เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งของปืน นี่ครับปืนใหม่ เซตใหม่ของเราเนี่ยจะชอบปืนมันสีสันสวยดีนะ แล้วก็มีของแต่งมาใหม่นะฮะข้างหน้า นะครับ แล้วก็อันนี้ ต้องไปให้ด็อกเตอร์ซีโซ่ นี่ฮะเกาะนี้เลยไป มาแล้วครับด็อกเตอร์ มีอะไรมาให้ด้วย เว้ย อะไรอะ แล้วเปิดเกาะใหม่อ่ามาแล้วในสุด ก็เจอบอสสักทีโอ้โหฟาร์มมาอยู่ตั้งนาน โอเคด็อก ผมว่าเราได้เวลาที่ต้องไป เอาหินตรงนี้แล้วนะฮะต่อไปนะผมเราจะไปเกาะนี้กันนะครับผมไปเอาหินเดดล็อกนะฮะ ลุย สักที เจอบอสสักที มาครับ เรามาดูบอสตัวนี้ว่า จะเป็นอะไร ข้างหน้ามีเกาะอยู่หนึ่งเกาะครับผม เราแวะไปดูกันครับ ข้างหน้ามีเกาะ และเราก็มาใกล้เรื่อยๆฮะ ใคร เฮ้ยโอ้โหไททัน โอ้ ปู บอสปู อ้าวเรียบร้อยตูมเดียวพัก อะไรครับนั่นน่ะ อุ้ย คือ ยิง อ๋อแรงไหมเนี่ยมันจะแรงนะ ไหวไหมเรา ยิงตรงไหนอะทีเนี้ย อ่า อ๋อในนั้นเหรอถึงเหรอ กูต้องไปใกล้ๆมากเลยนะ ฮะ อ๋อ อ๋ออ๋อยิงสิวม่วง นี่ไงอ๋อหักก้ามปูนะฮะตอนนี้ เรียบร้อยกล้ามหักแล้วเห็นเนื้อแล้วเราจะได้กินปูนึ่งมะนาวกันวันนี้มีด้วยเหรอปูนึ่งมะนาว เรากินปูนึ่งกันนะฮะผมขอโทษนะ ผมจะเจ็บหน้าดูเลย ไป อือ เออ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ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 ไม่โดน ถึงไหมล่ะ โอ้พ่นพิษออกมา ทำไม อือ อ่า อ้าว แล้วไงต่อ อ๋อให้ยิงให้ทันเหรอ อ๋ออ๋อ โอเคมายิงใหม่เลยเราทีนี้ เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด แกะก้ามปูก่อน โอ้ แกะก้ามปู และ เข้าไปในปากสักทีนึง อ่า อ่ะ แล้วเล็งเลยอย่างงี้เล็งไป อ่ะ อ่ะอ้าว ยิงโอ้ยรอดตายขาอีก เดี๋ยว มีพ่นอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วหมึกม่วงเนี่ย หมึกม่วงมาอีกแล้ว อ่ะ แล้วจังหวะนี้ พอก้ามปูร่วงเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาไปกิน แล้วก็ยิงเลย ยิงมัน ยิงเลย มาทีแกะก้ามปูก่อน แกะก้ามปูเสร็จ และ เบรกเลยเบรกเรือ ไปอีกทีนึง และ อ่ะเรียบร้อย ได้มาแล้วเออ เออ อ่ะ นิ่งไปแล้ว อ้าวอันนี้คือตายเหรอ เดี๋ยว ไม่นะ ตายเลยเหรอ ลาก่อนนะ เหมือนจะยังไม่ตาย แต่น่าจะหลับ นะฮะแค่หลับเฉยๆโอเค ได้บอสมาแล้วเรียบร้อยครับผม ต่อไปทีนี้พอเราได้ตรงนี้มาแล้วเนี่ย เราก็จะมี เราก็สามารถไปตรงนี้ได้แล้วสิใช่ไหม เพราะเราเคลียร์ตรงนี้ไปแล้วนะฮะ ดูซิว่ามีอะไรให้ด็อกเตอร์อีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ ต่อไปก็ ไปตรงนี้กัน